มาครับ มาเบิ่งอุทาหรณ์สำหรับคนที่ปลูกต้นไม้นะครับ ไว้ใกล้กับบ่อบาดาลนะครับ พี่น้อง อาจจะเสียเงินแสนถิ่มเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่นะครับ รวมทั้งค่าบ่อ ค่าเจาะ ค่าสมอกสะเมิดทุกอย่างนะครับพี่น้อง เพราะว่านี่นะครับที่เอาขึ้นมานี่ก็คือฮากของต้นยูคานะครับพี่น้องนี่ ลงไปได้จังไดนะครับ 20 กว่าเมตรนะครับเด้อ นี่สาวขึ้นมานี่นะครับพี่น้อง นี่บ่อนี่เป็นบ่อบาดาลขนาด 5 นิ้วนะครับ เจาะปีประมาณปีกว่าๆนี่นะครับพี่น้องนี่ ปีปลายๆนะครับพี่น้องเนาะ เจาะลงไปประมาณ 60 เมตร แต่ว่าสาวขึ้นมานะครับ มีแต่ฮากไม้นะครับพี่น้องนี่ สาเหตุที่เฮ็ดให้ไดปั๊มน้ำซัมเมอร์สนะครับ เสียนะครับนี่ นี่นะครับ คือกองทั้งเบิดนี่แม่นเบิดนะครับพี่น้อง ที่เอาขึ้นมาจากบ่อเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับ นี่ที่เห็นอยู่นี่ก็คือฮากไม้นะครับ นี่นะครับ สภาพซัมเมอร์สนะครับ เอาขึ้นมาแบบทุลักทุเลสุดยอดแฮงนะครับพี่น้องเนี่ย เอาขึ้นมาทำการรื้อซ่อมนะครับพี่น้อง ท่อนี่ดำแฮงเด้อพี่น้องเด้อ เอาขึ้นมานี่ท่อแบบสภาพแบบดำแฮงเลยนะครับพี่น้อง ผู้ใดมีต้นไม้ใหญ่ๆนะครับพี่น้อง ที่อยู่ในรัศมีที่ฮากเพิ่นจะลงไปกินน้ำได้ก็แนะนำให้พี่น้องนะครับ ตัดออก ถ้าบ่อยากเสียบ่อบาดาลนะครับพี่น้องเนี่ย เพราะว่ามันจะ ฮากเพิ่นจะลงไปกินน้ำนะครับพี่น้อง ลงไปกินน้ำในบ่อบาดาลได้เด้อพี่น้องเด้อ แม่นมีแซงคุ้มไกลก็ลงไปได้นะครับพี่น้องนี่ อันนี้คือท่อคุ้มนี่จะอยู่ประมาณ 6 เมตรนะครับพี่น้อง ฮากเพิ่นก็สามารถที่จะลงไปได้นี่ครับ สภาพแวดล้อมนะครับพี่น้อง ก็จะมีกอไผ่นะครับ มีกอไผ่แล้วก็มีต้นยูคานะครับพี่น้องเนี่ย ต้นยูคาก็มีกอไผ่นี่ครับ ต้นใหญ่ๆนั่นนี่นะครับ ที่ได้เห็นไปก็คือต้นใหญ่เพิ่นเลยนะครับพี่น้อง ต้นยูคาห่างจากบ่อบาดาลประมาณ 6-7 เมตรนะครับพี่น้องนี่ นี่คือฮากของเพิ่นทั้งเบิดนะครับพี่น้อง ที่เอาขึ้นมา ก็เอาขึ้นได้บ่เบิดนะครับพี่น้อง ก็เหลือ น่าจะเหลือหลายนะครับพี่น้อง เพราะว่ามันเหล็กก็ลงไปบ่ถึงนะครับพี่น้อง นี่ต้นยูคาเพิ่นปลูกไว้ฮิมหนองฮิมบ่อนะครับพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็นอันตรายแฮงนะครับพี่น้อง สำหรับบ่อบาดาลนะครับ ทำการตัดออกเลยเด้อ เลยเด้อครับพี่น้องเด้อนะครับ ให้มันโล่งไปเลยสำหรับจุดใดที่มีบ่อบาดาลนะครับพี่น้อง เพราะว่าค่าเจาะนี่ก็เบิดหลายนะครับพี่น้อง เฮาสิไปเจาะบ่อใหม่ก็บ่ฮู้ว่าน้ำสิดีคือเก่าบ่นะครับพี่น้อง ค่าสมอกสะเมิด ค่าอารมณ์อะไรทุกอย่างนะครับพี่น้อง มันคือต้นทุนทั้งเบิดเนาะ นี่นะครับ เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่มีกกไม้นะครับ ใกล้บ่อบาดาล หรือผู้คิดอยากจะเจาะใหม่นะครับพี่น้องนี่ อยากสิเจาะใหม่จั่งซี้ก็ควรเว้นให้ห่างจากกกไม้เด้อพี่น้องเด้อ ว่าซั่นก็ตัดออกนะครับพี่น้อง